ถึงเวลาฟังนิทานกับพี่นัตตี้แล้วค่ะ เรื่องนางฟ้าสามสีกับเจ้าชายจากดินแดนสีดำค่ะ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะน้องๆ วันนี้มาฟังต่อเลยค่ะ The prince had gone. เจ้าชายจากไปแล้ว But the angels were left to think of the answers every day. แต่นางฟ้าทั้งสามยังคงครุ่นคิดหาคำตอบอยู่ทุกวัน Are there any colors more beautiful than what we create? Said Blue Angel. ยังมีสีที่งดงามกว่าสีที่เราสร้างขึ้นอีกเหรอ นางฟ้าสีน้ำเงินพูด What color is that much beautiful? Red Angel said. สีอะไรนะที่งดงามยิ่งนัก นางฟ้าสีแดงพูด I'm as curious as you. นั่นสิ สีอะไรนะ Said Yellow Angel. Is it blue? Color of the bright sky? Yellow Angel said. สีฟ้าหรือเปล่านะ สีฟ้าสดใสของท้องฟ้า Probably pink, color of the flower, Blue Angel said. สีชมพูหรือเปล่านะ สีชมพูของดอกไม้ นางฟ้าสีน้ำเงินพูด Or green maybe, color of the tree and leaf, Red Angel said. สีเขียวหรือเปล่านะ สีเขียวของต้นไม้ใบหญ้า One day, Yellow Angel told her friends that วันหนึ่ง นางฟ้าสีเหลืองก็บอกเพื่อนทั้งสองว่า I know the answers. ฉันรู้คำตอบแล้ว It's the color of mine. สีเหลืองของฉันนี่แหละ That is so beautiful and no other color can match because yellow is the color of brightness and cheerfulness. ที่มีความงามจนไม่มีสีอื่นเทียบได้ เพราะสีของฉันเป็นสีแห่งความสดใสรื่นเริง It's what everybody desires. ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา น้องๆ คะ จริงอย่างที่นางฟ้าสีเหลืองพูดหรือเปล่าคะว่าสีของตัวเองเนี่ยเป็นสีที่สวยที่สุดที่ไม่มีสีไหนเทียบได้ จะใช่หรือเปล่านะ ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ค่ะน้องๆ ตอนนี้เนี่ยน้องๆต้องไปสนุกกับการ์ตูนก่อนค่ะ